ก็วันนี้เราจะมา ติดตั้งนะครับตัว SENA นะครับ 5S นี่นะครับตัวนี้ อันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้ว แล้วก็ติดตั้งไม่ถูกนะครับ ติดตั้งไม่เป็น นะครับ เป็นหมวกใบใหม่ด้วย อันนี้จะเป็นหมวก ทรงสไตล์วินเทจหน่อย เป็นของ ID นะครับ ID Helmet อันนี้ที่ลูกค้าติดตั้งมาเนี่ยจะเป็นชุดขาแบบแปะนะครับ แต่หมวกที่หนีบได้เนี่ย เราก็จะใช้เป็นฐานตัวนี้ เนี่ย อันนี้เป็นฐานของ 5S นะครับ มันจะมีทั้งแบบแปะแล้วก็แบบหนีบแบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้ตัวนี้นะครับสำหรับหมวกที่มันสามารถหนีบได้ เดี๋ยวนี้จะลองดูว่าสามารถหนีบได้ไหมนะครับ หกเหลี่ยมพวกนี้ก็จะมีมาให้ในกล่องนะครับ ตัวขันเนี่ย นี่ครับ มันจะยัดเข้าไป ข้างหมวกตรงร่องตรงนี้ เนี่ย ยัดลงไป คลายน็อตออกแล้วก็ยัดลงไป อย่างนี้คือหนีบได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องแกะ อันนี้ออก พอหนีบได้ปุ๊บเราก็ไขล็อกไปเลยครับ ดูตำแหน่งนะครับ ให้อยู่ประมาณ ช่วงนี้ก็ได้ ตรงกลางๆหมวก แล้วก็เอาหกเหลี่ยมหมุนล็อกไปได้เลย พอล็อกแน่นแล้วก็ บลูทูธนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวขอแกะ อันเก่าออกก่อน แล้วก็หลังจากแกะเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่บลูทูธลงไปก่อนนะครับสำหรับตัว 5S ใส่กับฐานมันลงไป <coughs> แล้วก็ตัวแจ็คลำโพงนะครับ หมวกเต็มใบเนี่ยเราก็จะใช้เป็นไมค์ตัวนี้ นี่ ใช้เป็นไม้แปะนะครับ อันเล็ก ไม้ก้านตัวนี้จะไว้ใช้สำหรับหมวกเปิดคางนี่นะครับ แล้วก็ต่อเข้าตรงนี้ครับ มันจะมีลูกศรอยู่นะครับ จะมีลูกศรเนี่ย ก็ลูกศรประกบเข้าหากัน ปึ๊ก แค่นี้ครับ ค่อยๆดูนะครับตัวไมค์บางทีเราเสียบผิดเนี่ย ตัวแจ็คจะหัวมันจะเสีย แล้วก็สังเกตดูนะครับลำโพงมันจะมี สั้นนะครับ แล้วก็ยาวอันหนึ่ง อันสั้นเราจะไว้ฝั่งซ้ายนะครับ อันยาวเราจะอ้อมไปไว้ฝั่งขวา ก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นเขี้ยวล็อก เราเปิดเขี้ยวตรงนี้ขึ้นนะครับ เสียบปุ๊บแล้วก็กดล็อกตรงนี้ลง หลังจากนั้นนะครับ เดินสายลำโพง เราจะเอาไว้ข้างใต้ตัว ฟองน้ำตัวนวมนะครับ ตัวนี้ พวกทั้งเซตนี่เลยครับ ทั้งเซตไมค์ทั้งเซตลำโพง อันนี้อันหนึ่งนะครับลำโพง เข้ามาไว้ข้างในนะครับ หลังจากไว้ข้างในแล้วนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ลำโพงอันสั้นนะครับ ก็คืออันนี้ นี้เป็นอันสั้น อันนี้อันยาว นี่อันสั้นเอาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งที่ติดบลูทูธฝั่งขวาเนี่ย เราจะอ้อมนะครับ หมวกถ้าแกะตรงนี้ได้นะครับ ข้างในเนี่ย ไอ้ฟองน้ำตรงเนี้ยข้างหลังหมวกเนี่ย ตรงหัวเรา แกะนะครับ แล้วก็ เอาสายไว้ข้างหลัง ปุ๊บแค่นี้ครับ <coughs> เอาสายไว้ข้างหลังเสร็จก็ติดกระดุมเลย ติดง่ายครับ ติดกระดุมลงไป ไม้นะครับ ไม่แกะตัวนี้ออก แล้วก็เวลาจะเก็บสายไม้นะครับ ให้แกะนวม นี่ครับนวมตรงข้างแก้มตรงนี้แกะออกนะครับ แกะออกมาเลย แล้วก็ใช้ตีนตุ๊กแกตัวนี้ อันใหญ่สองอันนี้ไว้แปะลำโพงนะครับ ส่วนอันเล็กเราจะใช้แค่อันเดียวตัวนี้แปะไมค์ พวกนี้เขาจะมีสแปร์มาให้นะครับสองอัน นี่ครับแปะเข้า ปุ๊บ แล้วก็ลอกออก ตำแหน่งนะครับก็ลองหาดูนะครับแต่ส่วนมากผมจะติดไว้ข้างๆแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าถือหมวกตรงเนี้ย ฟองน้ำตรงนี้มันจะหลุดออก ก็แล้วแต่หมวกแต่ละใบนะครับว่ามันควรจะติดตำแหน่งตรงไหน ส่วนลำโพงก็ใช้อันใหญ่ นะครับ ลอกออกนะครับแล้วก็ ลองกะตำแหน่งดูครับว่า ตำแหน่งหูของลูกค้าเนี่ยอยู่ประมาณไหนอย่างถ้าเป็นหมวกใบนี้เขาจะมีหลุมมาให้แล้วนะครับมีหลุมมาให้ข้างหมวกเป็นช่องเว้ามาให้เลย เราก็แปะไปได้เลย หมวกสมัยนี้เดี๋ยวนี้ก็ จะมีหลุมเกือบทุกแบรนด์แล้วนะครับ ไม่ต้องคว้านเหมือนเมื่อก่อน หมวกปีใหม่ๆนะครับปีผลิตใหม่ๆเนี่ยก็แทบจะมีหลุมรองรับไว้หมดแล้ว แล้วก็ลำโพงข้างขวาก็เหมือนกัน เหมือนเดิมครับแปะปุ๊บ แล้วก็ลอก 3M ออก เป็นกาว แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ ถ้าใครไม่ชินเนี่ยผมแนะนำให้รื้อออกมาอย่างนี้เลย ทั้งสองข้างจะติดง่ายกว่าแล้วก็แปะลงไปในหลุมเหมือนเดิม ที่เขาทำไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นก็เก็บสายไว้ข้างหลัง เรียบร้อย ทีนี้ใส่กลับนะครับ เดี๋ยวผิดอัน <laughs> ผิดข้างนะครับ อันนี้อยู่ข้างซ้าย ตัวไม้นะครับ สายไม้พวกนี้ที่ยาวๆเนี่ยเราก็ใช้ ไอ้ที่เขาสแปร์มาตัวเนี้ยอันหนึ่งมาแปะเก็บไว้ได้นะครับ ก็ลองกะดูครับม้วน แล้วก็แปะเก็บไปได้เลย เราจะเก็บแล้วนะครับก็ใส่ ติดกระดุมครับ ตึ๊บ ส่วนมากก็จะมีประมาณ3 เมตรนะครับ ใส่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ สายตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ดึงขึ้นมานะครับกะ เอาประมาณใช้2นิ้วเราเนี่ยครับ2นิ้วนี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเวลาเราถ้าเราไม่ดึงออกมาเนี่ย เวลาเรากด ไอ้ตรงนี้ลงไปสายมันจะตึงนะครับ เราก็ดึงออกมาประมาณนึง แล้วก็กดยัดลงไปปุ๊บ เนี่ยพอมันเหลือนะครับ เหลือแบบนี้เราเอาหกเหลี่ยมนะครับ หรือว่าไม้ไอติมก็ได้ กดลงไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องกดแรง แค่นี้ครับ เรียบร้อย สวยงาม ก็ไม่ให้สายตรงนี้มันตึงเกินนะครับ เวลาใช้งานอะไรเงี้ยเดี๋ยวสายมันจะขาด เสียบเรียบร้อยครับ นี่ 5S ครับ สวยงาม เปิดไม่ติดครับ โอเคครับ เปิดไม่ติดครับ
เปิดหมด
นั่นหมดครับ เสร็จแล้วชาร์จแบตกัน